สวัสดีค่ะ โปป่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Golf Space Performance Center นะคะ เห็นไหมคะว่าเมื่อกี้ลูกที่ตีไปเป็นลักษณะของลูกสไลด์นะคะ ลูกสไลด์เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ อันดับแรกเลย หน้าไม้เปิดนะคะ พอเวลาที่เราเข้าบอลเสร็จ หน้าไม้เปิด ก็สามารถทำให้ลูกสไลด์ได้นะคะ และอย่างที่สองก็คือ พอเราลงมาเป็นลักษณะของค่อมลงมาอย่างนี้ ตีเฉือนๆบอลก็จะสไลด์ออกไปนะคะ เราจะแก้อาการนี้นะคะ ด้วยการที่เราลงไม้ให้อยู่ในระนาบที่อยู่ด้านในมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ตรงไปตาม plane มากยิ่งขึ้น ซึ่งโดยหลักๆเนี่ยเราจะแก้จากไหล่ซ้ายเลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยเวลาที่เราลงมาแล้วมีลักษณะอาการเอามากเนี่ยมันเกิดจากการที่ไหล่ซ้ายเราเนี่ยหมุนเข้าไปด้านใน มันเกิดจากอาการที่แขนเราเนี่ยแหละไวกว่าตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องแก้จากการที่ control ในส่วนของซีกซ้ายก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงจังหวะที่เรา downswing ลงมาเนี่ยพยายามนึกถึงการที่เราดันไหล่ซ้ายขึ้นพร้อมกับเปิดตัวขึ้น ลักษณะตอน impact ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วไม้ก็จะเข้ามาในมุม in มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะคะว่าจะตรงขึ้นไหมนะคะ อย่าลืมนะคะ หลักสำคัญเลย ช่วงจังหวะ transition นะคะ ก็คือจุดเปลี่ยนระหว่าง back swing ลงมา down swing เนี่ย ในช่วงของไหล่ซ้ายเนี่ยต้องพยายามหมุนขึ้นให้ได้นะคะ เปิดทั้งเอว เปิดทั้งไหล่ แล้วก็หมุนหน้าอกตามไปด้วยนะคะเห็นไหมคะ เพียงเท่านี้นะคะ พยายามเปิดหัวไหล่พร้อมกับหมุนตัวนะคะ ให้แขนกับตัว connect กันไป เพียงเท่านี้นะคะ อาการสไลด์ของท่านนักกอล์ฟก็จะลดลงค่ะ